ประตูกระจกซ่อนตัวใน Minecraft สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนสร้างประตูวงจรกันนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวกระจกนั้นเหมือนหน้าต่างโง่ๆอันหนึ่ง แต่ถ้าเราลองกดปุ่มนี้นะครับ ประตูก็จะเปิดออกและตัวกระจกนั้นก็จะหายไปด้วย ส่วนข้างในเพื่อนๆก็สร้างอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ประตูก็สามารถปิดและเปิดจากข้างในได้ด้วย ก็ประโยชน์ของประตูนี้นะครับ คือ เท่ แล้วก็เอาไปอวดเพื่อนได้ด้วย ลองดูนะครับว่าเพื่อนๆของคุณจะทำยังไง โอ้ ช่างมาเถอะ เราดูโครงสร้างคร่าวๆกันดีกว่า ส่วนอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับ ก็มีคร่าวๆประมาณนี้ บล็อกควอต <coughs> บล็อกควอตนี่จะเปลี่ยนเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับ เอาละครับ เราถึงขั้นตอนการสร้างแล้วนะครับ ผมวางบล็อกคร่าวๆนั้นก็คือตัวประตูนะครับ แล้วก็บล็อกหญ้านั้นคือระดับพื้นนั่นเอง ขั้นแรกเราคือวาง piston เพื่อให้ดึงประตูออกทั้ง4มุมนะครับ ก็วาง sticky piston อย่างนี้ 4 ตัวนะครับ โอเค แล้วก็วาง sticky piston อีก 4 ตัวด้านซ้ายขวานะครับ วางอย่างนี้ แล้วก็วางอีกที่นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็ sticky piston ทั้งหมดของเรา ต่อมาคือตัววงจรของข้างล่างนะครับ ก็ วางบล็อกอย่างนี้ วาง redstone repeater 1 tick ตรงนี้ แล้วก็ 4 tick ตรงนี้ครับ แล้วก็ redstone torch วางอย่างนี้ ก็ จะสงสัยว่าวางอย่างนี้ทำไม เพราะว่าเมื่อเราให้พลังงาน repeater 4 tick นะครับ ก็จะทำให้ตรงนั้นเกิดการล็อกขึ้นมาอย่างนี้ นี่คือหน้าตาล็อก วงจรมันจะค้างนะครับ อย่างนี้ เสร็จแล้วก็วางบล็อกนี้ครับ แล้วก็วาง redstone dust วางอย่างนี้ ต่อมาก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเป๊ะครับ วาง redstone torch อย่างนี้ แล้วก็วาง redstone dust เสร็จแล้วก็วางบล็อกทำทางเชื่อมต่อกันนะครับ ต่อมาก็คือตัว redstone ของตรงฝั่งนี้บ้าง วางบล็อก6บล็อกอย่างนี้ วาง redstone dust แล้วก็2 repeater ตรงนี้2 tick ตรงนี้ก็4 tick นะครับ ต่อมาก็พามาขึ้นด้านบน ทำแบบเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ redstone dust repeater แล้วก็วางเชื่อมกันข้างบน ต่อมาก็คือตัวข้างบนสุดนะครับ มาบล็อกควอตอย่างนี้ วาง repeater 2อัน repeater 4 tick แล้วก็แหล่งพลังงานผมจะไป redstone torch ครับ ต่อมาก็วางสลับอะไรก็ได้วางครับ 2 อันนี้ วาง redstone ออกมา ผมทำงี้เพราะว่าการ redstone มันทับกันนะครับ โอเค นี่ใกล้เสร็จแล้วครับ เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือตัวปุ่มนั่นเอง ครับ ผมทำตรงนี้แล้วกัน วาง repeater อย่างนี้ 4 tick piston บล็อก gravity อะไรก็ได้ แล้วก็ repeater tick เดียวนะครับ เสร็จแล้ว แล้วเราก็วางปุ่มได้เลยนะครับ แล้วก็วางกระจก มาดูผลงานกัน อุ้ย อ๋อ มันคงแหลกแล้ว <laughs> แล้วก็ปิดได้ด้วย อุ้ย โอเค แล้วก็วางบล็อกหญ้าได้เลย โอเคนะครับ โอ้ แหลกเกิน คุณสามารถทำเป็นแบบ2คูณ1ก็ได้นะครับ ต่อมาผมทำตรงตัวปุ่มด้านในดีกว่า เพื่อให้เราเปิดปิดจากข้างในได้ด้วย มาปุ่มอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะทำทางเชื่อม redstone ไว้ตรง piston นะครับ โอเค มา redstone เชื่อมอย่างนี้ แล้วก็วาง repeater เพื่อให้พลังงานถึง เรามาลองดูกันดีกว่า โอ้ ได้ผลด้วยล่ะ แล้วคุณก็สามารถเปลี่ยนบล็อกอะไรก็ได้นะครับ เช่น กรงเหล็กหรือรั้ว หรืออะไรก็ได้ที่ piston จะผลักได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรก็ถามกันมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Я буду ебать или пить коктейль, буду добивать, будто бы гамбе. Сука, понимай, мой стиль и слэм. Я буду ебать, как доллары тебе. Я буду ебать или пить коктейль.